ขณะนี้ชานชาลาที่ 23 ได้เดินทางมาถึงแล้ว เพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับวันพรุ่งนี้ เป็นช่วงเวลาที่น่าจดจำ เป็นจุดเริ่มต้นอนาคตสำหรับพี่ๆม.6 และน้องๆม.3 ได้เดินทางมาถึงโค้งสุดท้ายของชีวิตม.ปลาย และม.ต้น พวกเราเชื่อว่าพี่ๆทุกคนทำหน้าที่ของตัวเองได้สมบูรณ์ที่สุดแล้ว เพื่อนคือช่วงเวลาที่เคยใช้ร่วมกันกำลังจะหมดลงสำหรับพี่ม.6 และน้องๆม.3 เป็นวัยที่ได้ใช้ชีวิตสนุกที่สุด มีทั้งเสียงหัวเราะ ร้องไห้ มีทั้งความสุขและความเศร้า คนบางคนถึงแม้ว่าจะหายไปจากการมองเห็น แต่เขาก็ไม่เคยหายไปจากความทรงจำของเราเลย
บ่อยครั้งที่คิดถึงเธอ บ่อยครั้งที่คิดเรื่องเธอ มันยังวนเวียนในหัวใจ มันคอยตอกย้ำที่เธอลับไป บ่อยครั้งที่พยายามจะไม่รู้ว่าไม่มีทางที่จะลืมเธอได้สักที ให้ลืมกี่ทีก็ลืมไม่ไหว เจ็บสุดท้ายก็เก็บมันไว้ทุกอย่างแม้ไม่มีทางให้กลับไป ได้แต่จดจำวันที่ดีที่มีเธออยู่ในหัวใจ ต่อให้มันจะเจ็บเท่าไรแค่มีเธออยู่ในหัวใจ ก็บาดแผลนี้ไว้ให้ดี ไม่มีวันเลือนหายแม้ทรมานแค่ไหน ขอแค่ไม่ลืมเธอไปเท่านั้นพอ บ่อยครั้งที่ฉันละเมอ บ่อยครั้งที่เพ้อเรื่องเธอเธอไม่รู้ว่าในหัวใจเธออยู่ในนั้นมันจำฝังใจ กี่ครั้งที่พยายามเธอไม่รู้ว่าไม่มีทางที่จะลืมเธอได้สักทีให้ลืมกี่ทีก็ลืมไม่ไหว เจ็บสุดท้ายก็เก็บ มันไว้ทุกอย่าง แม้ไม่มีทางให้กลับไป ได้แต่จดจำวันที่ดีที่มีเธออยู่ในหัวใจ ต่อให้มันจะเจ็บเท่าไรแค่มีเธออยู่ในหัวใจ ก็บาดแผลนี้ไว้ให้ดีไม่มีวันเลือนหายแม้ทรมานแค่ไหน ขอแค่ไม่ลืมเธอไปเท่านั้นพอ มันแสนจะทรมานอยู่กับการที่ไม่มีเธอ และฉันต้องยืนให้ไหว หนึ่งใจก็อยากจะลืมแต่ใจก็ยังให้จำไว้ว่าฉันแพ้เธออยู่แล้ว
ถึงแก๊งนางฟ้าทุกคนนะคะ ก็ดิฉันนางสาวอรพินพยา รักทุกคนมากๆนะ ก็แบบว่าจบไปแล้วก็มาติดต่อกันเหมือนเดิม
จะไม่พูดอะไรเยอะเพราะจะพูดแค่ว่าขอบคุณแล้วก็รักนะขอบคุณที่แบบ เป็นเพื่อนกันแบบทะเลาะกันบ้างนิดหน่อยแต่ว่าแบบก็ยังแบบเป็นเพื่อนกันเหมือนเดิมคอยช่วยเหลือกันตลอดก็อยากพูดว่าแบบรักนะขอบคุณมากๆ
ได้แต่จดจำวันที่ดีที่มีเธออยู่ในหัวใจ ต่อให้มันจะเจ็บเท่าไรแค่มีเธออยู่ในหัวใจ ก็บาดแผลในไว้ให้ดีไม่มีวันเลือนหายแม้ทรมานแค่ไหน ขอแค่ไม่ลืมเธอไปเท่านั้นพอจดจำวันที่ดีที่มีเธออยู่ในหัวใจ ต่อให้มันจะเจ็บเท่าไรแค่มีเธออยู่ในหัวใจ ก็บาดแผลนี้ไว้ให้ดีไม่มีวันเลือนหายแม้ทรมานแค่ไหน ขอแค่ไม่ลืมเธอไปเท่านั้นพอ